รู้เรื่องราวว่ากว่าจะได้สักวิวนี่มันยากขึ้น
อืม
ด้วยระบบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายอดของการฟังมันมันค่อนข้าง คือเป็นสิ่งที่เรา เราเรารู้สึกว่างานเราอ่ะดีที่สุดของเราแล้ว
อืม
มันมันจะดีแหละถ้าเกิดผู้คนแบบโอบกอดมันอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งพอปล่อยออกมามันเป็นแบบนั้นน่ะเราก็ยิ่งรู้สึกเออรู้สึกดีมากอยู่แล้ว
เออยังลายเส้นของพี่แอมยังคงแบบว่าตราตรึงอยู่ไหม
ยังใช่ครับใช่ครับพี่แอมเขาก็ยังมีความร้ายกาจขึ้นคือ
ยังชัดเจนอยู่ อืม
ถ้าเราสังเกตการทำงานกับพี่แอมมาตั้งแต่พิงรักแรกหรืออะไรเงี้ยการเขียนของพี่แอมจะเข้มข้นขึ้นมากอ่ะ
อืม
พิงจะดูแบบดูเป็นมิติหนึ่งรักแรกก็จะขยายขึ้นมาอีกแล้วพอเป็นในส่วนของแบบจำนนอ่ะเรามีเล่นกับคำว่าจำคำไทยอะไรเงี้ยเล่นเยอะมากแล้วก็พี่แอมเก่งมากพี่แอมเก่งมากเพราะนั้นมันก็เลยทำให้แบบพอเราเห็นเนื้อเพลงมันดีขนาดเนี้ยเราก็ต้องกลับไปเตรียมตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม เออ รู้สึกยังไงบ้างกับการที่มีชื่อตัวเองอยู่ในชื่อเพลงด้วยคุณนนท์
เออรู้ตอนแรกอะไม่ไม่คิดว่ามันจะจะทำได้
เออ
ไม่ไม่คิดว่ามันจะทำได้เพราะว่าเราไม่เคยเอาชื่อเรามาประกอบกันด้วยซ้ำที่เราอยู่กับชื่อนี้มาแบบยี่สิบเจ็ด
เออ
ยี่สิบแปดปีอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่แอมทำได้แล้วแล้วทำได้ดีมากจริงๆอะครับผมก็ยิ่งรู้สึกว้าวมากๆอะไรเงี้ยใช่
อืม อืมกระแสตอบรับมันดีมากแฟนคลับชอบมากสำหรับเพลงนี้อืมเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับใช่ ก็ผมว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันเข้าใจได้ง่ายอะ
อืม
ในขณะที่แบบเราเล่นคำเยอะแยะมากมายเนี่ยแต่ว่าวิธีการร้องเราให้มันเข้าใจง่ายๆ
อืม
คำที่พี่แอมมาจัดวางเนี่ยมันเป็นคำที่บางคนอาจจะไม่ได้ใช้แล้วด้วยซ้ำแต่ว่าสามารถทำให้ฟังแล้วยังรู้สึกถึงได้เลยเพราะนั้น
อืม
มันก็แจ๋วดีฮะมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยกับการทำงานชิ้นนี้เนี่ยขอบคุณคนฟังทุกคนเลยครับที่แบบว่ารอกันมาถึงเพราะว่าจริงๆตั้งแต่ก่อนวันที่เราปล่อยก็รู้สึกได้ถึงแรงกดดันแล้วว่าเมื่อไหร่จะปล่อยเมื่อไหร่จะปล่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม อืมอ่ะ อ่ะเห็นเร็วๆนี้จะมีแบบว่าโปรเจกต์กับคุณเจฟด้วย
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
เออ ตื่นเต้นไหมคะได้จะร่วมงานกับคุณเจฟ
ตื่นเต้นมากครับผมไม่แน่ใจผมพูดได้แค่ไหนนะมันเขาจะไม่ให้พูดมากด้วยแต่
เออ กลัวหลุดกลัวหลุด
แต่เอาใช่แต่เอาเป็นว่าหลักๆก็คืออยากให้ติดตามกันครับมันเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ถือว่าปีนี้เราเราได้ชวนเพื่อนๆมาสนุกสนุกกันคือนนท์ในจริงๆหลายๆปีก่อนหน้านี้มีมีอะไรที่อยากจะร่วมทำกับพี่ๆเพื่อนๆในวงการเพลงเนี่ยด้วยกันตลอดแล้วผมรู้สึกว่าเราเราไม่ได้ไกลกันอ่ะ
อ่า อืม อืม
ต้องขอบคุณทาง Love Is ด้วยครับคือเขาเปิดโอกาสให้เราได้แบบ เออชวนคนนู้นมาทำงานอย่างเช่นในอัลบั้มของนนท์เนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยเวลามันมันยากครับในปีที่แล้วอะพอปีนี้นนท์
อืม
balance ขึ้นอะไรมีเวลาขึ้นก็ ก็เลยชวนตาเจฟมามาช่วยกัน
อ่า เออลุ้นไหมฮะกับการร่วมงานกับคุณเจฟว่าจะเราออกมาเป็นรูปแบบไหน
สำหรับผมนะตัวชิ้นงานที่มันออกมาแล้วเราได้ฟังแล้วผมไม่ไม่มีอะไรต้องลุ้นน่ะคือผมรู้สึกว่าเรา
เออ อืม
เรามาทำงานชิ้นนี้ด้วยกันอ่ะเป็นเหมือนหมุดหมายที่เรามาปักด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยกับการทำงานกับเจฟแล้วมันสนุกมากครับ
อืม อืม
ตลอดที่ทำงานเพราะว่าต่างคนต่างแบบ เวลาพักผ่อนน้อยกันทั้งคู่
<laughs>
ก็หลังจากอัดเพลงก็จะมานั่งคุยกันเรื่องสารทุกข์สุขดิบชีวิตว่านายได้นอนวันกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย
อืม
อะไรเงี้ยก็ก็แจ๋วดีครับ
โอเคก็รอติดตามเนาะโอเคครับขอบคุณครับนนท์ครับจบ
ครับผม รอติดตามครับ
ขอบคุณจ้า